สวัสดีค่ะกำลังมองหารถกระบะไปใช้งานกันอยู่หรือเปล่าคะทุกท่าน มิตซูบิชิ ไทรทันนะคะ รถกระบะปี 2011 ค่ะ 4 ประตูนะคะ ตัวสูง คันนี้เป็นไททันพลัส 4 ประตูนะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ถุงลม AIRBAG มีอยู่ครบ ระบบเบรก ABS ค่ะ เครื่องดีช่วงล่างดี แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อคนะคะ ภายในสวยค่ะ ใช้งานได้ปกติค่ะ เบาะผ้าไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ราคา 199,000 บาทค่ะ รถไม่มีชนหนักนะคะ พร้อมใช้งานได้เลย พื้นที่ใช้สอยภายในกว้างๆสีสันดูดีค่ะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป นัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ตรวจสอบสภาพของรถและเอกสารให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ